ใกล้ๆกับ
ทุกค
ทางสนามโรงเรียนราชการ
น ทุกคน
พวง
จะอยู่
นี่
มาลัย
ด้านในสุด
ใครอยากจะชมหุ่น
ดอก
ของวัด
พี่พึ่งพุ่มพวงนะ
กุหลาบที่หุ่น
หุ่นที่
หุ่นที่
พุ่มพวง
แปดหุ่นที่สิบก็ที่
เจ็ดหุ่นที่สิบสองหุ่นที่สิบเอ็ด
เราต้องไหว้พระก่อน
หุ่นที่สิบสาม
มี สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ที่ดอกไม้บูชา
ดูหน้าตาสิทำให้เหมือนไม่ได้หรือไง
อยู่ที่นั่นด้วย
เออ
แล้วก็หุ่นที่หก
เนี่ยฮะ
ดอกไม้ธูปเทียน
ที่เจ็ดที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอยู่พื้นที่หกไร่
หยิบข้อมือหนูหยิบไปเลย
เนี่ยฮะ
ไหว้พระก่อนก่อนอื่นไหว้
คือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
นี่คือด้านหลังวัดทับ
พระพุทธรูป
โดมที่
กระดานนะฮะทุกคนจะร่มรื่นมาก
สีรุ้งสีสวยและก็
นะครับ
เออ
ดอกไม้ที่จัดไว้
แล้วก็
ไหว้พระ
อันนี้ข้างหลังฮะทะลุโรแมนติกมากใครชอบแนว outdoor นะฮะทุกคน
คือพุ่มพวงหุ่นที่หก ให้ได้รับแฟน
หยิบไปเลย
นี่
ของพุ่มพวง
หลังวัดเนี่ยขายกันอย่าง
หยิบได้ตามสบาย
ได้มีโอกาสมาถ่ายรูปมารีวิวหรือมาร้องเพลง
นี้เลยทุกคนแน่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 นแต่ในตัวส่วนที่เป็นแบบคึกคักหน่อยจะอยู่ด้านในถูกไหม
มาตลาดเพลงนำโดยพระ
จะมี
ก็จะมีหนังกลางแปลง
ภู
จะมีเรื่อง
ก็จะไม่มีคนดูหรอกพอเที่ยงคืนปั๊บเขาจะหยุดฉายหยุดเล่นหมดเลยนะ
จังหวัดกาญจนบุรี
มีเพลงข้างในมีเพลง
ลิกงลิเกหยุดเล่นดนตรงดนตรีร้องกันเข้าไปแล้วก็ตอนช่วงแบบตั้งแต่หกโมงครึ่งไปแล้วเนี่ยคุณก็จะ
ร้องเพลง
จะมาจากณสถานที่ใดก็ตาม
แสดงกัน แข่งประชันกันเสียงก็จะดังสนุกสนานกันไป
ท่าน
ของกินเยอะมากนะฮะ
ที่เคารพ มาให้ถึงตรงนี้
นี่ฮะ
และทำตามความปรารถนาก่อนที่ท่านจะออกจากบ้าน
นี่รูปปั้นพี่พึ่งอยู่ในนี้ก็เยอะฮะ นะครับทุกคน
ท่านตั้งใจมาวัดพระกระดานวันนี้
พาชมให้คุ้มเลยฮะ
มาเยี่ยมชม
นะฮะตอนเย็นๆเราก็ขี้เกียจมาถ่ายไง
พุ่มพวงดวงจันทร์ ท่านตั้งใจไว้ว่า
ดนตรงดนตรีเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น
จะทำอย่างไรท่านมา
หุ่นที่หกหุ่นที่แปดหุ่นที่สิบจะอยู่ในนี้ดูทุกคนหน้าเหมือนไหม
พบหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์มาชมหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วตั้งความปรารถนาอย่างใดทำตามความปรารถนาของท่านณที่ตรงนี้ครับ
นี่ฮะ เห็นไหม นี่ เหมือนไหม
หุ่นที่แปด
ไม่เหมือน
หุ่นที่สิบ อยู่ในถ้ำมหามงคล
นะฮะ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินก็อยู่ในนี้ฮะ นะฮะหลายๆแล้วก็พระแก้วมรกตสามสีอะไรอันนี้
มีทั้งหมดสิบสามหุ่นด้วยกัน
เสื้อนี้ไงสวย
รอบวัดทับกระดาน
เนี่ยฮะเสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน อยากได้มากเลยอ่ะ
มีคนที่แต่งกายให้คล้ายคล้ายพุ่มพวง
อยากได้ทุกคน เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะทุกคน
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกอยากจะมา
นี่เวทียักษ์ใหญ่ที่สุด เป็นงานวัดที่เลิศที่สุดอ่ะเพราะอะไรมีดนตรีนักร้องดังๆมาร้องเพลงกันทุกปีอย่าง อย่างเช่นยุ้ยก็มานะ เปาวลีก็มานะฮะ ศิรินทราก็มาทุกคน
ที่คนเอาไปใส่ไว้เยอะแยะมากมาย
นี่ฮะ ร้านอาหารเริ่มเปิดแล้วฮะเริ่มเปิด
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกสนาน
ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลาที่หนึ่งนะฮะไปไหว้พี่พึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งฮะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมฮะก็จะเป็นคืนสุดท้าย นะครับทุกคน
ที่ซื้อไม่มีที่ตรงไหนเลย
นี่ฮะ
แต่อยากจะได้บุญ
ข้าวมันกุ้งข้าวมันไก่อาหารตามสั่งมีหมด ทุกคน
ได้หลายชั้นเหลือเกิน
โอ้ใหญ่มากคือแบบงานวัดที่ใหญ่ที่สุดจริงๆนะ ก๋วยเตี๋ยวหลงก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ฮะ
ด้วยนะจ๊ะ
นะฮะ ใครจะกินอะไรก็เดินหากินเอา นะฮะ
มานะ ป่วยกันบ้าง
แต่ว่านักร้องเมื่อวานก็มากันเยอะมาก
มนุษย์เราเจ็บป่วย
นะฮะแซกชุมแพยังมาเลยทุกคน
วันนี้เราจะมีลมหายใจ
ลำยงลำไยก็มาฮะ
แต่
ลำไยหนองหินห่าวอย่างเงี้ยฮะ
มีลมหายใจหรือไม่ใครก็บอกเราไม่ได้
นี่ฮะ หาชมคนยังไม่มาไง
นะ ไม่สร้างบุญกุศล
แม่ค้ายังไม่ค่อยตื่นกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็ต้องเตรียมแล้วไงทุกคนนี่
สร้างบุญใหม่ ต่อบุญเก่ากันไว้
น้ำพริกเผา
หน้าที่เราทำเอาไว้ให้กับตัวของเราเอง ตัวเราเราไม่ทำบุญให้แล้วใครเล่าที่จะทำบุญให้เราได้ เชิญทุกท่านเลยนะจ๊ะเดี๋ยวสักครู่
พ่อประธานพร
เดี๋ยวผมก็
และพ่อชนะ
นะ ให้คุณอบตโฆษกรุ่นพี่ผมนี่แหละ
ชนะชัยนะอยากให้เรามาไหว้พระกันก่อนค่ะแล้วก็ไหว้สีแดง
ชี้ทางออกบอกบุญให้
นี่วัดทับกระดานนะฮะปีที่สามสิบสองทุกคนน้ำเนิ้มที่วัดเนี่ยเขาไม่ขาดจริงๆเลยนะกินฟรีค่ะแมวก็น่ารักค่ะเป็นวัดที่เลิศมากนี่ค่ะน้ำฟรีทุกคน
ท่านที่มาถึงแล้วต้องการที่จะทำบุญถวายสังฆทานในวันเสาร์แบบนี้นะ
นี่ค่ะเห็นไหม
ขอเชิญได้เลยนะคะที่บริเวณหกไร่อยู่ตรงด้านไหนนะนี้ดีบอก
โอ้ย นี่ นะฮะ นี่ฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะใครจะไปเจดีย์อนุสรณ์มีเจดีย์อนุสรณ์ราชินีลูกทุ่งด้วยทุกคนเราเพิ่งรู้
ก็เดินไม่ไกลค่ะเพราะว่าระหว่างทางที่ นะคะเยอะแยะมากมายบริเวณหกไร่ซึ่งอยู่ด้านหลัง
นะแล้วก็ถ้ำเขาทำเทียมทุกคนถ้ำมหามงคล
เดินออกไปด้านหลังเวทีใหญ่นะคะ
แล้วก็หุ่นที่แปดหุ่นที่หกก็อยู่ตรงนั้นพระพลาพระเจ้าตากสินทุกคนเจดีย์พระเจ้าเปิดโลกชมสัตว์นานาชนิดตรงไหนวะ
ก็เรียกได้ว่าใครท่านทำบุญค่ะซึ่งที่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นนอกจากจะมีพระแก้วมรกตสามสีแล้วยังมีหุ่นขี้ผึ้งอยู่ด้วย
ถ้ำหลวงปู่ทวดก็มีแพวังมัจฉา
หุ่นที่หกหุ่นที่เจ็ดหุ่นที่สิบเอ็ดสิบสองและหุ่นที่สิบสามค่ะอยู่ด้านในถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะอากาศเย็นมากเลยค่ะเหมาะกับการพักผ่อนนั่งนะเดินก็เหนื่อยไปพักผ่อนบริเวณนั้นนะต้นไม้ก็เยอะค่ะ
ตรงไหนอะ ชมสัตว์นานาชนิดเนี่ยเราหาไม่เจอ นี่ฮะ เราหาไม่เจอ นี่ฮะทุกคนจ๋าวัดทับกระดานนะฮะ
นะและหน้าถ้ำนั้นก็จะมีในส่วนของเวทีลิเกนะแต่ตอนนี้ยังไม่แสดงนะ
นี่จะมีเสื้อใครจะ สะสมของที่ระลึก
ลิเกนั้นจะแสดงตอนสองทุ่มของทุกวันนะคะก็เรียกได้ว่ามีมหรสพชมฟรีกันตลอดงานเลยค่ะ
เสื้อเยอะมากกะละมุงกะละแมเขาย้อย
ถ้าได้ยินตุ๊กเสียงนี้แล้วนะตามเสียงนี้มาได้เลยจ้ะแม่จ๋านะที่ศาลาสุธรรมรัตน์แห่งนี้นะคะถ้าไม่ทราบถามแม่ค้าได้เลยว่าศาลากองอำนวยการอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวแม่ค้าใจดีที่สองและหุ่นที่สี่อยู่ด้วยเรียกว่ามาไหว้พระขอพร
ขนมตาล แม่จำปี ก็ติดต่อติดต่อเจอ เจอร้านเจอร้านเอ่อขนมแตดขนมตาลนะฮะ
ขอโชคมีโชคแล้วนะมา ดูหุ่นพึ่งนะ ขอความมั่งคั่งมั่งมีนะคะขอดูเลข
ทุกคน นางก็บอกว่านางดังมากอะไรประมาณนี้แล้วขนมตาลเราบอกแล้วไงว่า
แต่ไม่ว่าจะเป็น เขย่าเซียมซีหรือแม้แต่โลงศาลนะคะมีให้หมดค่ะหรือจะทำบุญประกาศวันเกิดก็มีนะคะก็ขอเชิญ
เรากินแล้วติดคอขนมตาลไม่ว่าจะกินกี่ที่ก็เหมือนกันหมดฮะอร่อยเหมือนกันหมดไม่ได้พิเศษอะไรและนางก็บอกว่า
ที่ศาลา
อ๋อ
แห่งนี้นะคะ
ของนางน่ะอร่อยเขาก็มากินแล้วก็ก็ถ่ายให้ลงให้อะไรประมาณเนี้ยฮะ
ถ้าทุกคน
ถ่ายให้ลงให้
เรียกได้ว่า
เราก็อ้าวก็ใช่ไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ลงให้ไงฮะแต่ของเรานี่ก็คือจะไม่มีการเปย์นะไม่ต้องมาจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยฮะเราไม่ต้องมาจ้างกันไปมานึกออกไหมแต่เขาก็จะขอดูช่องนะฮะทุกคนนี่ฮะบรรยากาศร้านเราก็บอกอ่ะเดี๋ยวจะส่งให้ทางไลน์นางก็ไม่ยอมไม่ส่งทางไลน์นางจะแบบว่ารู้มากอะฮะ รู้มากจะขอกดติดตามหน้าร้านเลยบอกชื่อช่องมาไอเราก็แบบเอ้ยถ้ากดติดตามชื่อนั้นเลยเราไม่อยากให้คนแบบนี้มาติดตามเราเข้าใจไหมทุกคน เรื่องอะไรต้องมาติดตามฉันนะฉันยังไม่ได้รู้จักเธอถ้าเกิดว่าจะได้ติดตามกันมาจากคนที่ไม่รู้จักยังดีกว่าแต่นี้มากดติดตามแล้วต้องมารับมารับรู้ว่าเราไปไหนไปถ่ายที่ไหนต่อไปในอนาคตถูกป่ะเราก็ไม่ชอบเพราะว่าอะไรดูจากนางแล้วนางเหมือนต้องการจะเช็คมากกว่า ว่าช่องเรามีอยู่จริงไหมแต่บังเอิญว่าก็ไม่จำเป็นเนี่ยร้านเป็นร้อยเราก็เลือกได้ฮะทุกคนถ้าเกิดเราจะไปถ่ายทำโปรโมทให้ฟรีอยู่แล้วถูกไหมฮะไม่ได้คิดค่าตัวอะไรแต่ถ้านางรู้มากเรื่องเยอะรู้มากฉลาดเกินก็ไม่เป็นไรไง
เออเขาจะรอรอคณะกรรมการแป๊บนึง
ขนมแต่ขนมตาลของหนูก็ขายดิบขายดีไปเองค่ะไม่ต้องรอเราโปรโมทบอกต่อก็ได้นี่คือ
มันมีเวลาแค่สิบนาฬิกา
ศาลาต้นไทรใหญ่มากทุกคนจากดูคนเยอะมากเลยวันนี้วันเสาร์อะฮะเยอะแต่เช้าเลยทุกคน
สิบนาที วันนี้
นี่ฮะ นี่ศาลา
จะเรียกว่าเป็นเช้าเนาะของวัน
ริมน้ำซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่า
เสาร์
ศาลาที่มีหุ่นขี้ผึ้งหุ่นแรกของพี่ผึ้งค่ะนี่ค่ะ
เสาร์สิบห้า
เราก็เลยยังไม่ได้มาไหว้อย่างเป็นทางการสักที
มิถุนายน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เนี่ย แรก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงภูเขาทองทุกคน ภูเขาทองก็จะเป็นที่ที่
ฮะ
เรามาตั้งนั่งทำหลักสูตรแล้วก็
ไม่รู้ฉันก็รู้แต่ผมว่าพูดเต็มที่ละ
นั่งโพสต์ออนไลน์นะฮะนี่ค่ะ ใครจะไปเจดีย์ถ้ำทำเทียมเอ้ย
จะเพียวกันไปบ้างกันแล้วกันเนาะ
ถ้ำทำเทียมลงไปอ่านผิดขอโทษนี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็มีพระฤกษ์พระชัยอยู่บนนี้
ยินดีต้อนรับ
แล้วก็พระพุทธบาทจำลองทุกคนนี่ค่ะ
นะ มิตรรักแฟนเพลงและผู้ที่มีความศรัทธาในบารมีในช่วงเช้าเช้า
เนี่ย บรรยากาศ นี่ค่ะทุกคนต้นไทรวัดทับกระดานนะฮะ
ประมาณสักเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อันนี้เขาเรียกว่าภูเขาทองทุกคน สรุปก็คือนางก็พยายามที่จะทำไมไม่ให้ทำไมไม่ให้ดู
จะมีพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ มาแล้วก็
ก็กูจะให้มึงดูนี่ไงเพียงแต่ส่งมาทางไลน์ทำไมจะ
ตามด้วยเพชรบุรี
add กันไม่ได้จะส่งไปเพราะว่าเดี๋ยวมึงดูช่องของกูเสร็จเนี่ยมึงก็ดูคลิปแรกจะไม่เห็นภาพโฆษณา
แล้วก็อีกหลายๆสถานที่ เดินทางมาเมื่อคืนนี้มีพี่น้องชาวสระแก้ว
โฆษณาเป็นร้อยร้อยตัวเราก็อยาก cap ส่งไปให้ไงฮะที่เรามีอยู่เรา cap ไว้แล้วเราจะได้ส่งไปให้
นะ ชาวสระแก้วมาถึงนี่ประมาณสักห้าทุ่ม
ถึงจะไม่ไม่ให้เราไปถ่ายทำฉันก็อย่างน้อยฉันก็ให้เธอดูแล้วว่าช่องของฉันมีอลังการแค่ไหน
ทุ่มกว่าพี่น้องชาวสระแก้วบอก มาทุกปี
ไม่ใช่มาดูแค่ติดตามฉันหน้าหน้าอะไรเขาเรียกหน้างานมาติดตามแล้วเห็นแค่คลิปแรกเข้าใจไหมทุกคน
นะมาทุกปีก็จะมาเนี่ยมา ออกจากบ้านมาก็นะช่วงเย็นบ่ายๆเย็นๆก็มาถึงอย่างนี้ประมาณสี่ห้าทุ่ม
คุณอย่ารู้เยอะอย่าแบบเก่งเกินฮะ
มาไม่เคยทันร้านค้ากับเขาสักทีพอมาถึงนี่ร้านค้าปิดจะหมดอยู่แล้ว
ฉะนั้นก็ เก่งไปเหอะขายขนมตาลแต่ต่อไปค่ะขอให้รวยนะฮะถ้าเกิด น้ำใจไมตรีคุณ
แต่ชอบมาดึกๆนะ
เรื่องมากอ่ะเอาง่ายๆเลยนะฮะ
ชอบมาดึกๆมาถึงดึกๆเพราะมันเงียบ
ก็ไม่ต้องมาติดตามฉันฮะ จะมาแบบแบบว่าทำไมไม่ให้ติดตามไม่ให้ไม่อยากให้รู้อยากให้รู้แต่ฉันอยากให้รู้ผลงานฉันจะส่งไปให้ทางไลน์
อ่ามันสงบ มาไหว้พระ ปิดทองพระนะแล้วก็
ก็ add มาสิ add ไลน์มาเหมือนกับที่อื่นที่เขายอมให้ฉัน
นำดอกกุหลาบ
add ไลน์กันไปมาแล้วก็ส่งผลงานแล้วก็ทีนี้เนี่ย
มาลงเอยมอบให้กับราชินีเพลงลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องให้ไปถ่ายทำถูกไหมฮะทุกคน รู้มากอืมแล้วทำเป็นหยิ่งยโสแหมดารงดารามากินแล้วอร่อยถามหน่อยว่า
ยังศาลาท่าน้ำ ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาจากที่ไหนจากใกล้จากไกล
อร่อยแต่เธอไม่ต้องจ้างเขาก็จริงแต่ถามว่าเขาก็
นะก็ยินดีต้อนรับเชิเนื้อนาบุญของวัดทับกระดาน
ต้องจ่ายเงินเธอไหม อ่าจ่ายเงินเธอแล้วก็ถ่ายให้เธอด้วย แสดงว่าเธอไม่มีน้ำใจเลยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ขนาดให้กดไลน์
นะ อุ้มมือบุตร มือหลานประสานมือแฟนสวดก้อยตรงแขนกันมาท่านจะติดพุ่มพระป่า
แค่เนี้ยยังทำไม่ได้เลยน้ำใจเราจะได้อวดจะได้โชว์ว่าช่องของเรามีโฆษณาเข้า
ร่วมบูรณะนะศาลาการประเรียนของวัดทับกระดาน
แต่มันก็ยังอยากที่จะช่องอะไรคะเดี๋ยว add ไปนี่ถ่ายไปแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศนี่ฮะพระพุทธบาทจำลองทุกคน
นะหรือหยอดลงในอธิษฐานบุญและหยอดลงในตู้
เข้าใจไหมคนแบบเนี้ยเราไม่เอาเลยฮะเพราะจริง
นะ ท่านก็สามารถมารับนะธูปทองดอกไม้กำ
ๆ เราก็ไม่ได้ ซีเรียสฮะ ไม่ได้ seriously เลยฮะที่จะต้องไปถ่ายร้านขนมตาลนางฮะ
หรือจะนำดอกกุหลาบนะแล้วก็หาคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ลงศาลาการน้ำนะหุ่นที่หนึ่ง
ขนมแตดไม่เอาด้วยฮะขอขอขอพูดตรงไปตรงมาหน่อยนะคลิปนี้ทุกคนเป็นสีสันสนุกสนานบันเทิงทุกคน
นะ ก็สามารถได้รับทำได้เลยเนาะ
เข้าใจไหม นี่เห็นไหม
บางท่านต้องขอโทษ
ต้นไทรร้านเยอะฮะเพียงแต่เราเห็นว่าแหมหน้าหน้าร้านบอกจังเลยว่ามีดารงดาราติดรูปดาราไปออกรายการนั้นรายการนี้
ขออภัย เนาะ พี่น้อง บางทีท่านนับถือแต่ด้านศาสนา
ถามหน่อยว่า อัปมงคลหรือเปล่า ถ้าเกิดจะมัวแต่มานั่งเถียงกันอยู่หน้าร้านถูกไหมเออขอน้ำใจไมตรีก็ส่งไปทางไลน์ก็จบถูกไหมจะต้องเรื่องเยอะไปทำไม
ศาสนา อิสลาม หรือศาสนาอื่นศาสนาใดก็ บางทีอยากจะมา
ถูกไหมฮะเออ
หาคุณพุ่มพวงดวงจันทร์หลังศาลาการน้ำหุ่นที่หนึ่งนะ
นี่หาเต่าก็มีหาใครจะดูเต่าทุกคน
ที่จริงทุกศาสนาเนี่ยก็สอนให้
ไป เดี๋ยวเราชาร์จแบต ขอโทษนะฮะ ที่แบบ
ทุกคนเป็นคนดี
อันนี้คือช่องสดๆนี่หลวงพ่อทองค่ะ
นะการไหว้พระกราบพระ
พระฤกษ์พระชัยค่ะแล้วก็ที่หลวงหลวงพ่อบวชเจ้าวัดองค์แรกของวัดทับกระดานทุกคนจ๋า
บูชาพระก็เป็นของศาสนาพุทธอิสลามอิสลามคริสต์ฮินดูอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะนี่คือบรรยากาศสดๆเลยค่ะวันเสาร์เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะครบวันสุดท้ายของงานพุ่มพวงดวงจันทร์
นะตามที่ผู้ประชาสัมพันธ์ได้เคยสัมผัสมาก็ ทุกศาสนานะสอนให้
สามสิบสอง ปีของปี